คือตอนนั้นน่ะเราไม่รู้
เราไม่รู้ว่าเป็นวันพระ
ว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่
ใช่
และไอการเฮ้ยของเราเราก็ไม่รู้
เราไม่รู้
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราเฮ้ยถูกไหม
ใช่ ครับ ใช่และหลังจากนั้นเราเนี่ยรดน้ำมนต์ครบสามวัน
ครับ
รดน้ำมนต์ครบสามวันปุ๊บเราก็ยังคาใจอยู่เฮ้ยไอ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 สิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ย
อืม
ที่เราพูดเขมรเนี่ย
ครับ
มันสามารถเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเราเนี่ยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเพราะว่ามันเป็นอาการแบบคนปากเบี้ยวพูดไม่ชัดมันเป็นไปได้เพราะคนปากเบี้ยวมันจะแบบเออเออเออพูดอย่างนี้ไง
ครับ อืมอืม
เราคิดว่าเราทำงานมากไปแล้วเป็นเส้นเลือดสมองตีบหรือเปล่าความดันเราสูงหรือเปล่าเพราะเราเนี่ยกินยาความดันอยู่ผมก็เลยแบบตัดสินใจไปหาหมอ
อ่ะ ไปหาหมอคือหมอแพทย์ปัจจุบันอะไรเงี้ยเหรอ
โรงพยาบาลกรุงเทพเลย
อ๋อเป็นเป็นหมอโรงพยาบาลหมอรักษาเนี่ย
หมอโรงพยาบาลเลยหมอโรงพยาบาลเอกชนเลยกรุงเทพจันทร์ใช่
หมอตามโรงพยาบาลเนี่ยนะอืมอืม
เชื่อไหมว่าผมไปสแกนสมองผมไปตรวจตรวจขึ้นวัดหัวใจผมหมดไปสี่หมื่น
อืม หมดไปสี่หมื่น
ผมประกันผมขาด
โอ้โห
ผมไม่มีตังค์เลยนะไปประกันผมขาด
เพื่อให้มันแบบว่าเฮ้ย